สวัสดีครับ พี่น้องในทางช่อง YouTube กิตตินันท์ จันชาครับ ขอบพระคุณหลายๆเด้อ ขอบพระคุณผู้ติดตาม 1,004 คนนะครับ สุดยอดอีหลี หมู่เจ้าสุดยอดอีหลี ที่ติดตามข้อยมาตั้งแต่สมัครตั้งแต่พู้น ตั้งแต่ปี 62 เท่าจนป่านนี้ยังฮอดพันนะครับ ทีแรกบ่เคยเฮ็ดหยัง ซุมื้อนี้กำลังสิเริ่มพัฒนา พาไปหาศิลปินแน่นอน รับชมหมู่เจ้าสิเฮ็ดให้บ่มีผิดหวัง สิบอกให้ แล้วก็อยากมีเม้นหยัง อยากทำคลิปอะไรผมทำให้หมดแน่นอน ถึง 1,000 แล้ว ตามตกลงกันแล้ว ต้องเฮ็ดนะครับ นี่ผมจะทำนะครับ จะเฮ็ดเด้อ พี่น้องเด้อ บ่ต้องห่วงหยังหลายนะครับ เฮ็ดให้แน่นอนนะครับ เอาพี่น้อง พี่น้องสิเลือกพรรคใดเนาะ เดือนนี้ละ วันที่เท่าไหร่นะ 14 ใช่ไหม โอเค 14 นะครับ เลือกพรรคไหนนะครับ พี่น้องพิมพ์มาให้เบิ่งแหน่ หมู่เจ้าเลือกพรรคใด แต่ว่าข้อยนี่เลือกพรรคใดก็ได้ แต่ว่าอย่าเอาพ่อตู้ประยุทธ์ พ่อตู้ประวิตร ตู้ชูวิทย์มาเป็นซะ เอาผู้ใดก็ได้ครับ ขอมันดี อย่ามาเฮ็ดเศรษฐกิจ โอ้ พี่น้องเฮาตกงานเบิด ลูกหลานตกงานเบิด แม่นบ่พี่น้อง สิมาปลูกต้นกล้วย มันบ่แม่น กูก็คร้านปลูก กูคร้านรดน้ำ มันบ่แม่นว่าคร้านดอกครับพี่น้อง มันบ่มีหม่องปลูกครับ เอาพี่น้องเม้นมาเด้อ มักพรรคใด มักทางใดก็เลือกเอาโลด แต่ว่าส่วนผมนี่เอาทางไหนก็ได้ แต่ไม่เอาทางที่ผมพูดไปเมื่อกี้นี้ <laughs> มันเอาแล้วมันกลุ้มใจใช่ไหม ผมขอเลือก 31 แล้วกัน พรรคก้าวไกลนะครับ พี่น้องผู้ใดอยากเอาก้าวไกล 31 มานะครับ พี่น้องเนาะ มักนำกัน สู้ๆไปนำกัน กดรักไปนำกัน รักกัน เพราะรักกันที่สุดนะ นี่นะ แต่ว่าก็ติดตามผมนี่เด้อ กิตตินันท์ จันชา Official หรือไปติดตามในทางเฟซผมนะครับ บอล กิตตินันท์ นะครับ พี่น้องครับ บ่ว่าจะเป็นทาง YouTube ทางไอจี ทางติ๊กต็อกนะครับ ติ๊กต็อกกะบอล กิตตินันท์คือกันครับพี่น้อง บ่ว่าจะเป็นทางเฟซบุ๊ก หลายๆ ช่องทางนะครับพี่น้องเนาะ ติดตามผมมานะครับ ก็ขอบคุณทุกๆ คนมากที่ให้กำลังใจแรงบันดาลใจที่สุดของที่สุดนะครับพี่น้อง มักหยังเฮ็ดเอานะครับ บอกผมเฮ็ดเอาเด้อ ย้องผมแหน่เด้อ ผมเฮ็ดบ่เป็นเด้อ ผมว่าแต่สร้างใหม่นะครับ มีตั้งแต่ลงคลิปสั้นๆ สั้นๆ ให้เบิ่ง ต่อไปนี้ผมจะลงคลิปยาวๆ ให้หมู่เจ้าเห็นเต็มๆ นะครับ ในทางศิลปินบ่ว่าจะเป็นค่ายใดนะครับ สิพาไปพ้อกันแน่นอนนะครับ เดี๋ยวรอดูครับพี่น้องเด้อ สิไปพ้อนำไอ้ดินนะครับ วันที่ 3 นี่แหละครับ แน่นอนครับ ใช่ไหมวะ ที่ 3 ที่ 4 ที่ 5 นี่แหละ ผมก็จำไม่ได้แหละ ได้ดูอยู่นะครับพี่น้อง น่าจะเป็นวันที่ 3 นะครับ เจอกันแน่นอนนะครับพี่น้อง อาจสิบ่ได้ไปนะครับ ติดงาน ลืมว่าผมติดงานเนาะ เอ้า อยากไปพ้อศิลปินท่านใดนะครับ คอมเมนต์มานะครับผม เดี๋ยวเร็วๆ นี้ จะไปหาถ่ายในงานต่างๆ พิธีต่างๆ หมอลำนะครับ เนาะ มักหยังหมู่เจ้าขอมาเองเด้อ แต่ว่าตอนนี้ร้อนมากครับพี่น้อง ข้อยร้อนหลายนะครับ เอ้า ก็บ่มีหยังหลายเนาะ กิตตินันท์ จันชา Official ฝากกดไลค์กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้นำแหน่เด้อครับพี่น้องเด้อ แล้วก็อีกอย่าลืมฝากกดติดตามให้เด้อครับพี่น้องครับ อย่าลืม บักคนซัวของอ้ายทิดแอม ฝากนำแหน่เด้อครับพี่น้อง บักคนซัวจั่งอ้ายมันเอายาปิ้งปูมา อุ้ย ร้องบ่ถืกนำเขาเลยสิเสียเนาะ <laughs> เอ้า บ่มีหยังหลายเนาะ พี่น้องฝากนำเด้อ บักคนซัวครับพี่น้อง เอา บ๊ายบายครับพี่น้องเด้อ